ท้องฟ้ากำลังสวยเลย ฮัลโหล สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ประกิมน้อยพาทัวร์ Let's go วันนี้นะครับผมเจศุภฤกษ์และอุบอิบบ่อนไก่จะพาทุกคนไป ไหว้พระกันที่วัดดอนใหญ่นะครับผม อยู่แถวลำลูกกาปทุมธานีใกล้ๆบ้านนี่แหละไปตามกันไปเลย บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับผมนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมกับการที่มีกล้องใหม่นะครับผม ดี เจ ไอ ห้า ไฟ Pro ห้า ไฟ Pro พูดอย่างไงห้า ไฟ Pro เอาเป็นว่า ดี เจ ไอ ห้า แล้วกันนะครับ รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะครับยังไม่รู้ว่ามุมมองกล้องมันเป็นยังไงนะครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับผมที่ เราทำจากกล้อง Action Cam นะครับก่อนหน้านี้เราทำ YouTube จากโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวเลยนะครับตามกันไปเลยครับผม ครับทุกคนนะครับตอนนี้เราก็ได้ตัดออกมาตรงบริเวณถนนเส้นลำลูกกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ยิงตรงยาวๆ ไปอีกประมาณเกือบสิบกิโลนะทุกคน น้ำลงวัดดอนใหญ่เลี้ยวซ้ายครับผม ฮอตได้ ช่วงเย็นๆนะครับห้าโมงกว่า จะห้าโมง ถึงแล้ววัดดอนใหญ่ เราเลี้ยวเข้าไปในวัดก่อนนะครับทุกคน โอ้คนเยอะนะเนี่ยโอ้มีตลาดด้วย ว้าวมีตลาดด้วย เลี้ยวเข้าไปในวัดก่อน วัดดอนใหญ่ยินดีต้อนรับ นี่คือเตรียมงานสงกรานต์แล้วใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ แสงกำลังสวยเลย ฟ้ามากเลยครับทุกคนแล้วก็ครับ อ่ะโอเคครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้ผมก็ <laughs> ได้ลอกคราบเป็นที่เรียบร้อย เก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับตอนนี้ นี่ผม เจสุภเลิศ กับอุบอิบบอดไก่ พากันมา ที่วัดดอนใหญ่กันวันนี้นะครับ มา เราไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรกันเถอะนะครับ สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ถ่ายรูปกันไหม รูปกันตรงนี้ก็ได้เนาะ จริงๆเป็นการเทสกล้องเราก็เลยยังไม่รู้ว่า ไอ้ต้องตั้งค่า frame rate อะไรเท่าไหร่ <laughs> เซ็ตผมไป หนึ่งสอง ไป เดินชมบรรยากาศนะครับผม นี่ไงใช่เปล่า เออ ที่เขาสร้างฝั่งนั้นใช่ไหม ใช่ตรงนี้ป่ะ นี่ไงก็จะเป็น พระ รูปโอ้ เป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพญานาคเป็น เหมือนงูกินหางเลยอ่ะ อย่างนี้ครับ แล้วก็ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพาข้ามไปดูครับ เดี๋ยวพาข้ามไปดูอยู่ตรง นี้ อนุญาต กล้องนิดนึง เดี๋ยวไปไหว้พระในโบสถ์ด้วย รถน่ารักมากเลยดูดิ รถรับส่งจากทางวัดทุกคน น่ารักมากเลย สีสวยมาก เรามาไหว้ นี่หลวงปู่ทวด ถอดรองเท้าสิครับ ไหว้พระ สาธุสาธุสาธุ แสงกำลังสวยเลย เซลฟี่กัน อ่ะรีบถือกล้อง สไปเดอร์ ให้เห็น จับทำไมจับใกล้จังเลย จับมัน แหงนขึ้นไปทางบน เอาเขา record อยู่ ลอง test กล้องดู โอ้สวยมากมุมนี้สวย สวยมาก หนึ่งสอง ขอถ่ายแนวตั้งไปหนึ่งถอยหลังไปอีกนิดนึงได้ปะใกล้รถไป โอเคครับสวย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เป็นไงครับ โอ้ถ่ายเขาสวยมากเลย ไหนขอดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย โอ้โหถ่ายสวยมากเลยเขาถ่ายให้ไหม
ไม่เอาแล้วพอละ
ไม่เอาแล้ว <laughs> มาอันนี้คือจะไปตรงไหนไหนบรรยายหน่อยดิ
ไปตรงโน้น
ไปตรงนู้นตรงนู้นคือคืออะไรครับตรงนู้น
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยมา
ไม่เคยมาเดี๋ยวแต่ว่าวัดดอนใหญ่คือเรามาหลายครั้งแล้วถูกต้องไหม เรามาหลายครั้งแต่ว่าเรายังไม่เคยข้ามไปฝั่งนู้นที่เขาบอกว่าเขาสร้างอันนี้ใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอถ่ายพระอาทิตย์ก่อนแป๊บนึง สวยมากทุกคน พระอาทิตย์กำลังแบบอันนี้เลย คือแบบถ่ายภาพย้อนแสง แป๊บนึงนะ โฟกัส ผมว่าถ่ายรูปไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ โอเคได้อยู่ ตรงนี้ ขอมุมข้างขอมุมข้าง ผมเป็นคนชอบถ่ายรูปนะทุกคนแต่ก็ถ่ายรูปไม่ได้สวยเท่าไหร่นะ ชอบมากเลยถ่ายรูป ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยว ทีนี้ผมจะพา ทุกๆคนนะครับข้ามไปฝั่งนู้น ซึ่งฝั่งนู้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่ที่เขา สร้างที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ครับเขาเรียกเป็นอะไรที่เป็นพญานาคเยอะๆ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวพาข้ามไปฝั่งนู้นครับผม เดี๋ยวพาไปดู เอ่อที่เขากำลังสร้างนะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้คือเป็นฝั่งตรงข้ามของวัดดอนใหญ่นะครับ ที่เขากำลังสร้าง ฝั่งนี้ดีกว่า นี่ก็เป็น พญานาคที่เราเห็นโมเดลที่เราเข้าไปนะครับทุกคน เมื่อสักครู่ที่เราไปฝั่งของวัดดอนใหญ่โอ้โห สุดยอดมากเลย เลือกถ่ายรูปตรงนี้กัน ติ๊บถ่ายรูปให้สุภเลือกกันดิ เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ไม่ได้ติดคนโอเค เช็ดผมกัน <laughs> โอเค โอเคครับ เห็นชัดปะ สวย สวยงามมาก อันนี้เอาเป็นเลนส์ปกติใช่ไหมครับ
อืมศูนย์จุดห้า
อ๋อเอาลองเอาเลนส์ปกติลองดู โอเค ตั้งเห็นเต็มตัวไหมครับ ปกติ
ไม่ได้ค่ะ
เอา ครับเชิญเชิญก่อนเลยครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
เชิญเลยค่ะ
เขียนไป <laughs> ไม่ได้เนี่ย เลนส์ปกติมันไม่เห็นใช่ไหม
อืม
อ๋อต้องขยับไปอย่างนี้อีกใช่ปะครับผมเชิญก่อนเลยครับ โอ้ถ้าเลนส์ปกติก็คือมุมใกล้ไปใช่ปะโอเคไม่เป็นไรสวยแล้ว อุ้ยเขามีร่มให้แบบยืมด้วยสมมติว่าแดดออก ร้อน เออดีจัง เลย เนาะดูนู่นดิเธอ วิวแบบพระอาทิตย์ กำลังจะลับขอบฟ้าฝั่งนู้นก็จะเป็น ตรงนั้นจะเป็นโบสถ์ที่เราไปมาครับโบสถ์วัดดอนใหญ่ เลิกถ่ายให้ อ่ะตุ๊บติ๊บเข้าไป ฝั่งฝั่งนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ อ่ะ ยืนตรงนี้เลย เขาอันนี้ให้เนี่ยตรงนี้ได้เนี่ยไม่ติดใคร ถอยหลังไปอีกนิดนึงครับ โอเค โอเค ยังยังบิดตัวมาฝั่งนี้นิดนึงครับโอเคสวย นะเดี๋ยวเขาหามุมให้นะ หนึ่งสองสาม เธอมันยืนอยู่ตรงนี้ได้ปะและเอียงเอียงเอียงมาฝั่งนี้ อ่าโอเค เดี๋ยวเขาดูให้ หนึ่งสองสาม ขยับถอยหลังไปอีกได้ปะ มีคนละเนี่ยโอเค วันนี้ขยับขยับฝั่งนี้นิดนึง โอเค หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเซลฟี่กัน ป่ะเราเข้าไปข้างในลองดู อันนี้คือเขากำลังสร้างนะครับทุกคน สุดยอดมากเลย เราได้มาเดินลอดซุ้ม พญานาค เพื่อความสิริมงคลนะครับ แสดงว่าต่อไปตรงนี้คือจะเป็นน้ำใช่ไหมครับ เหมือนจะเอาน้ำมาลงใช่ปะ เนาะแม่ เหมือนจะเป็นน้ำใช่ไหมตรงนั้น เหมือนจะเอาน้ำมาลงเนาะ โอ้อลังการมากเลยอะ มาช่วงเย็นๆอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ อากาศแบบ กำลังดีไม่ร้อนเท่าไหร่เอาหาวนอน <laughs> นี่ทุกคนดูดิ อ้าวหาวนอนเนาะ สวยมาก ดีมากเลยอ่ะเธอ เดี๋ยวทำเป็น slow motion ได้เลยนะเนี่ย อุ๊ยมุมดีมาก เธอยืนอยู่กลางๆเดินกลางๆอ่า โอ้ มีพระอุปคุตด้วยทุกคน สามารถขอโชคขอลาภได้ นี่พระอุปคุต ที่วัดพระธาตุพนมที่เขาบูชามาให้พี่เจ สุดยอดเลย ต้องระวังหน่อย อุปคุต ต้องระวังหน่อยนะพี่เขายังทำไม่เสร็จนะ โอ้โหอลังการมากอ่ะ คือแบบวิจิตรมากทุกคนแบบ งามมาก ดูดิช่างเขาปาณีตมากเลยนะครับ คือ เกล็ดหรืออะไรนี่แบบสวยมากเลย สุดยอดเลยครับผม ช่างแบบ สวยมาก เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นวันที่หกนะวันที่หกเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ที่ผมได้มาเดี๋ยวยังไงถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าจะสวยแค่ไหนอลังการแค่ไหน หลบมุมก่อนแป๊บหนึ่งพี่เขาถ่ายรูป <laughs> สวยงามมากครับทุกคน ดูดิโอ้โห โอ้อลังการมาก โอ้โหดูดิ แล้วก็มีก็ทำเป็นแบบเหมือนเป็น ขอบไฟอะไรตรงนี้ อันนี้เป็น พระปางเปิดโลกทุกคนนะครับพระปางเปิดโลก ดูดิงดงามมาก สวยงามมาก ท้องฟ้าก็กำลังสวยเลย เซลฟี่กัน เวลาแพนกล้องแพนช้าๆแล้วฝึกทำลองดูแล้วจะเป็น ให้แม่บ้านเขามีส่วนร่วมนะครับในการถ่าย อยากไปยืนมุมตรงนั้นอ่ะแล้วก็ถ่าย เสร็จประมาณ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ นี่ตรงนี้สวย stop หนึ่งสองยิ้ม หนึ่งสองยิ้ม อันนี้ record อยู่ปะ
อืม
หันใส่เลย ไม่ไม่ไม่ต้องเหยียบหันหน้าเข้าตัวเองหน่อย หันกล้องเข้าตัวเอง หันกล้องเข้าตัวเองค่ะเข้าตัวเอง <laughs> เออจะได้เห็นหน้าอืม อันนี้คือไม่ใช่อะไรนะทุกคนผมอยากให้เขามีส่วนร่วมแล้วก็อยากให้เขาฝึกถ่ายนะครับ ซึ่ง อีฟเขาเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปนะจริงๆแล้ว <laughs> เหมือนบังคับนิดๆนะทุกคนแต่แบบอยากให้เขามีส่วนร่วมดูดิ โอ้โหเธอแสงข้างหลังสวยมาก โอ้ สวยมากเลยทุกคนเซลฟี่ให้หน่อย เซลฟี่กับข้างหลัง สวย เห็นแสงไหมนั่นแหละ ไหน ดูดิโอ้โห สวยไหม สวยปะ
ได้อยู่
ได้อยู่ถ่ายตรงนี้เขาหน่อยดิ ตรงเนี้ย หลบพี่เขาหน่อย โอ้โหสวยจริงสวยจริง
ได้ไหม
ได้เลิศเลย ดีเลยเธอถ่ายไหมโอ้นี่ แสงแบบอื้อหือถ่ายหน่อย พระอาทิตย์นะครับ นี่เขาก็ได้ฝึกถ่ายรูปฝึกถ่ายอะไร เขาเป็นคนขี้เขินขี้อายนะทุกคน เมื่อกี้เขาเขินกล้อง เขินกล้องเหรอ โอเคครับไปเดิน แสงกำลังสวยเลย โอ้เนี่ยพระอาทิตย์โอ้ตรงนี้สวยมากเลย เอาแบบเป็น feel แบบให้เห็นพระอาทิตย์นิดนึงได้ไหม โอ้โหสวย สวยมากมุมนี้แบบ แสงยังสวยเลยอ่ะดูในตาเปล่าคือแบบสวยมาก โอ้โห รายละเอียดแบบ ช่างเขาแบบโอ้โหปาณีตมากเลยเนาะ ถ่ายเขาเรียกว่าอะไรทำได้แบบ ปาณีตมาก ดูดิทุกคน แต่ละจุดนะครับแบบ สวยมาก เกล็ดนี่แบบเป็นแบบ เหมือนของจริงมากนะ <laughs> ทั้งที่เราก็ไม่เคยเห็นของจริงนะแต่รู้สึกแบบ ว้าวมาก เดี๋ยวเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับทุกคน วันนี้ก็บรรยากาศก็กำลังดีเนาะ ตอนเย็นๆเรามาก็มันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ ดูดิ เอาหาวนอนแล้ว <laughs> เขาก็ว่าตุ๊บติ๊บนอนหลับดีอยู่นะคืนนั้น ใช่ไหม
ไม่
ไม่เหรอ
ก็แข็งแรงอยู่นะ
เดินเป็นนางแบบให้หน่อย ตัดเป็น slow motion จะไปไหนนะ
ตลาดตรงนี้ก็ได้
ไปตลาดตรงนี้ ไปเดินซื้อของตลาด ตอกแตกตอกแตกซื้อของตลาด ก็บรรยากาศนะครับ ทุกคนก็ วันนี้ที่ผมมาก็ <laughs> มาช่วงค่ำๆเนาะก็มาดูแค่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมว่าสำหรับคลิปต่อไปเราจะพากันไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ก็ยังไงก็กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ